ก่อนออกจากบ้านนะครับ ใส่แมสนะครับ ใส่เฟซชิลด์ด้วยนะเพื่อป้องกันฉีดล้างมือให้สะอาด แต่นี่รู้สึกอึดอัดแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการโยธาน่ารู้ก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็เตือนกันทุกครั้ง กดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่อง วิศวกรโยธาหน้าใหม่ จะไปทางไหนดี นะครับ เพราะว่าพอเราเรียนจบวิศวกรรมโยธาเนี่ยเราตัดสินใจเรียนแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเรียนให้มันตลอดรอดฝั่งนะเราก็ต้องใช้ความพยายาม เพราะว่าการเรียนวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แล้วก็เราเรียนในสาขาที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสภาวิศวกรนะครับพอเรียนจบแล้วเนี่ยพอจะทำงานเราก็ต้องมานั่งคิดอีกว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำงานอะไรดี นะครับ ก็อาจจะเป็นปัญหานะครับในชีวิตการทำงานเนี่ย เรียนเก่งหรือไม่เนี่ยมันก็ไม่สำคัญนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราทำงานได้หรือไม่ เพราะว่าคนที่เรียนเก่งมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการทำงานก็ได้นะครับ อาจจะมีบุคลิกที่เก็บตัว ช่างคิดครุ่นคิดนะอาจจะเหมาะกับงานออกแบบหรืองานวางแผนที่ต้องใช้ความรู้ในเชิงวิชาการนะครับ ทีนี้แต่คนที่เรียนไม่เก่งเนี่ยที่เป็นคนอาจจะ สนุกสนานเฮฮามีเพื่อนเยอะ พวกนี้ก็จะทำงานที่ควบคุมงานได้ดีครับเพราะว่าจะต้องเจอคนหมู่มากนะก็สามารถที่จะเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับก็ไม่จำเป็นว่าการเรียนไม่เก่งเนี่ยบางคนอาจจะบอกเอ๊ะเราจะทำงานออกแบบได้ไหม นะเพราะว่าเรียนไม่เก่ง นะครับจริงๆทุกอย่างมันก็ฝึกฝนได้นะครับเพราะถ้าเรามีพื้นความรู้นะเราเรียนจบมาแล้วเนี่ยมันก็ฝึกฝนได้แน่นอน แต่คนที่จบเกรดแค่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ก็อาจจะทำงานออกแบบได้ดีก็มีตัวอย่างมากมายนะครับ นะทุกอย่างก็สำเร็จได้ด้วยการที่เราฝึกฝนนะครับ ทีนี้มาตรฐานกฎระเบียบเนี่ยก็มีความสำคัญมาก ในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องฝึกตัวเองให้เป็นคน ที่ชอบอ่าน นะครับต้องเป็นนักอ่านที่ดีเพื่อทำความเข้าใจกับมาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องในงานที่เรารับผิดชอบนะครับอย่างถ่องแท้เพราะว่ามีความสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบหรือว่าการควบคุมงานก็จะต้องอาศัยมาตรฐานอ้างอิงเราคงไม่สามารถ ทำงานควบคุมงานหรือออกแบบตามใจเราได้นะครับเพราะฉะนั้นมาตรฐานก็จึงเป็นเรื่องที่สำคัญเราจะต้องทำความเข้าใจนะครับต้องอ้างอิงมาตรฐาน นะเพราะว่าในจรรยาบรรณวิศวกรข้อหนึ่งก็ระบุไว้ว่าวิศวกรจำเป็นที่จะต้อง นะปฏิบัติหน้าที่ตามหลักปฏิบัติและหลักวิชาการ นะหลักปฏิบัติก็หมายถึงมาตรฐานต่างๆกฎระเบียบต่างๆนะที่เราจะต้องยึดถือ นะส่วนหลักวิชาการนั้นก็จะหมายถึงทฤษฎีนะหรือความรู้ที่เราได้เรียนมา ทีนี้พอเราจะเข้าสู่ตลาดแรงงานนะครับเราก็จะต้องเลือกว่าเราจะรับราชการดีหรือรัฐวิสาหกิจหรือบริษัทห้างร้านหรือว่าจะไปทำงานต่างประเทศ ถ้าเราจะรับราชการนะครับเราก็ต้องมีการสอบ นะของเอ่อกพนะครับเราเรียกว่าสอบของกพนะก็คือมีการสอบภาคก นะแล้วก็ภาคข ภาคกก็หมายถึงความรู้ความสามารถทั่วไป ส่วนภาคขนั้นก็คือความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะเมื่อเราสอบผ่านแล้วเนี่ยเราก็จึงจะสามารถเข้าสู่กระบวนการสัมภาษณ์ในหน่วยงานที่เขาประกาศรับต่อไป นะครับ ทีนี้หน่วยงานสำคัญที่รับวิศวกรโยธานะค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับก็จะมีกรมทางหลวง นะกรมโยธา กรมเจ้าท่านะครับกรมชลประทานกรุงเทพมหานครนะถ้ารัฐวิสาหกิจเด่นๆที่เป็นเกี่ยวข้องกับโยธาก็อาจจะมีการทางพิเศษ นะการท่าเรือ นะการประปานะแต่ถ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยก็อาจจะ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรโยธานะ ที่ใช้คนโยธาอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับแต่ว่าต้องถามว่าเป็นหน่วยงานหลักของโยธาไหมก็ก็ไม่น่าใช่เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็มีโยธาเข้าไปทำอยู่เยอะดังนั้นจะมีบริษัทเอกชนนะเช่นปูนซีเมนต์ไทย ซีแพคอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็บริษัทก่อสร้างใหญ่ๆในอิตาเลียนไทยนะฤทธาอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นบริษัทที่เราก็จะคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะครับที่รับทางด้านวิศวกรโยธานะครับ ทีนี้ งานด้านวิศวกรรมโยธามันก็ค่อนข้างที่จะขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจอย่างมากนะครับถ้าเศรษฐกิจดีเนี่ยงานก่อสร้างก็จะเกิดขึ้นมากมายนะจะมีเป็นพวกอาคารพักอาศัยหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมโรงแรมมีตลาดท่องเที่ยวเบ่งบานเนี่ยก็จะมีพวกโรงแรมมีอะไรพวกนี้นะครับ นะตลาดก็จะมีความต้องการแรงงานมากนะครับเราก็สามารถที่เลือกงานได้ถ้าสมมุติเป็นภาวะที่เศรษฐกิจชะงักงานเนี่ยงานภาคเอกชนก็อาจจะลดลงนะครับแต่งานภาครัฐเนี่ยเช่นงานก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับเพราะว่างานเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีนะทำให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นเกิดการหมุนเวียนนะครับ ทีนี้งานทางด้านวิศวกรรมโยธาหลักๆเราก็จะรู้แล้วแล้วก็มีงานอาคารและมีงานถนนแล้วก็ งานระบบชลประทานนะครับแล้วก็มีทั้งงานควบคุมงานแล้วก็งานออกแบบถ้าใครชอบงานออกแบบก็ต้องไปอยู่ในบริษัทวิศวกรที่ปรึกษานะครับบริษัทวิศวกรที่ปรึกษาก็จะทำงานทางด้านการศึกษาความเหมาะสมของโครงการงานออกแบบแล้วก็งานควบคุมงานนะครับ ถ้าเราอยากไปทำงานต่างประเทศได้ไหมครับได้ครับเราสามารถไปสมัครตามเว็บไซต์สมัครงานต่างประเทศนะครับแต่ว่า เราต้องมีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษพอสมควรนะอย่างน้อยเราก็ต้องให้ข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษได้นะครับและเรื่องนี้ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับสำหรับวิศวกรไทยนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละครับว่าทุกอย่างนั้นล้วนที่จะฝึกฝนได้นะครับถ้าเราฝึกปรือนะหัดอ่านหัดเขียนหัดฟังนะภาษาอังกฤษเราก็จะใช้ได้ในระดับที่สามารถทำงานได้นะครับแต่เราอาจจะไม่ได้เป็นถึงขั้นนักพูดหรือเป็นนักภาษาศาสตร์อะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่จำเป็นนะครับในการทำงานนะเราแค่สื่อสารได้สั่งการได้เข้าใจคำสั่งแล้วก็ทำได้นะศัพท์ช่างมันก็มีอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับในงานที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ ถ้าจะสรุปนะครับเราก็สรุปได้ว่าไอ้วิศวกรรมโยธาเนี่ยก็เป็นสาขานะที่อยู่ภายใต้ของพรบนะควบคุมนะครับของสภาวิศวกรนะสภาวิศวกรจะทำหน้าที่กำกับดูแลขั้นแรกเลยเนี่ยเราก็ควรจะสมัครเป็นสมาชิกสภาวิศวกรซะก่อนนะเพื่อขอรับใบประกอบวิชาชีพใบแรกของเราก็คือภาคีวิศวกรสาขาวิศวกรรมโยธา ทีนี้กฎกติกาในตอนนี้นะครับก็คือการสอบข้อเขียนเพื่อขอรับใบอนุญาต แต่ในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับนะตามสภาวิศวกรนะตามละแต่ละสมัยของผู้บริหารแต่ละสมัยก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจสังคมนะครับ ก็พอจะทราบแล้วนะครับว่า จบแล้วจะไปทำงานอะไรดี นะเราก็ต้องเลือกตามความชอบก่อนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรให้เลือกมากก็ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน นะค่อยๆศึกษาเรียนรู้จนเข้าใจนะครับแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่า หนทางก็ยังอีกยาวไกลนะครับสำหรับชีวิตการทำงานสำหรับวิศวกรที่เพิ่งจบใหม่ทั้งหลาย นะครับ อย่าลืมนะครับช่วงนี้ก็ยังมีการระบาดของไวรัสโควิดอยู่ นะยังไม่ได้ ลด น้อยถอยลงแต่ประการใดนะวันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตนะมากที่สุดวันหนึ่งก็คือสามร้อยกว่าราย นะเพราะฉะนั้น ก่อนออกจากบ้านนะครับอย่าลืมนะครับใส่แมส นะใส่แมสนะครับ ปิดปากปิดจมูก ใส่เฟซชิลด์ด้วยก็ดีนะครับ ใส่เฟซชิลด์ด้วยนะเพื่อที่จะป้องกัน นะ จะหยิบจับอะไรก็ระมัดระวังนะก็ใช้ ฉีด นะครับ นะ ล้างมือให้สะอาด แต่นี่รู้สึกอึดอัดแล้วครับ <laughs> ก็เพื่อความปลอดภัยต่อตัวเองนะครับ ครอบครัวแล้วก็สังคม แต่วันนี้ก็แนะนำให้รู้นะครับว่า จบใหม่ออกมาเก้ๆกังๆจะทำอะไรดีเนี่ยเพราะจะมีลูกศิษย์ลูกหาถามมาว่าเอออาจารย์ผมจะไปสมัครงานที่ไหนดีวันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เรายังต้องการกำลังใจอยู่นะครับทั้งผมแล้วก็ดร.ศิริพัฒน์ผู้ดำเนินรายการนะผู้ผลิตรายการของผมเนี่ยก็ยัง ต้องการกำลังใจจากท่านผู้ชมนะถ้ายังมีผู้ชมอยู่เราก็ยังทำนะถ้าวันไหนไม่มีคนดูแล้วทำเสร็จแล้วมีคนดูหนึ่งคนหรือสองคนดูกันเองเนี่ยนะครับแล้วยอดไม่ขึ้นเลยเนี่ยเราก็คงบอกว่างั้นเราเลิกเล่นดีกว่า <laughs> ไม่มีคนดูเลยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจเราหน่อยนะครับนะก็ช่วยดูช่วยแนะนำนะ ให้คนอื่นๆได้ได้ดูด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ